คำว่ากะหร่างเนี่ยนะคือเป็นคำที่แปลกมากเลยว่าเป็นคำที่แบบคือมันมาจากไหนคำว่ากะหร่างเนี่ยไม่มีกะเหรี่ยงเผ่าไหนเลยนะไม่มีกะเหรี่ยงแม้แต่เผ่าเดียวที่เรียกตัวเองว่ากะหร่างมันภาษาเดียวกันเผ่าเดียวกันมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาแยกว่านี่คือกะหร่างนี่คือกะเหรี่ยงไม่มีความจำเป็นเลย บันทึกประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าคนกะเหรี่ยง by จอกิบู เริ่มอัดเสียงแล้วนะ3 2 1 <laughs> Action สวัสดีครับ ถ้าทักทายภาษากะเหรี่ยงปกยอก็จะแบบว่าโอโมชูเปอร์นะถ้ากะเหรี่ยงพลงก็โอโชลชัยแปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะเป็นคำอวยพรขอให้แบบ มีแต่ความสุขอยู่อย่างสบายดีความหมายก็คืออยู่ดีเป็นสุขไม่ว่าจะโอโมชูเปอร์หรือว่าโอโชลชัยนะครับมันคงความหมายทำนองเดียวกับสวัสดีอะสวัสดีก็จะคงแบบ คงให้มีสวัสดิภาพที่ดีสวัสดิการที่ดีอะไรแล้วหรือว่าภาษาลาวสบายดีคือคำทักทายแทบจะทุกชนชาติก็คงจะแปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ ยังมีคำว่าคำทักทายยังมีในภาษากะเหรี่ยงจอกะเหรี่ยงบกยอคือแบบโกลารีโกลาคีคือสวัสดีตอนเช้าคล้ายๆ good morning อะไรเงี้ยแล้วก็นีลารีนีลารีคือสวัสดีตอนบ่ายแล้วก็ฮาลารีฮาลารีก็คือแบบสวัสดีตอนเย็นคล้าย good evening อะไรเงี้ยแล้วก็นาลารีราตรีสวัสดิ์นะหรือว่า good night วันนี้เราจะพูดเรื่องของกะเหรี่ยงกับกะหร่าง
ของอะไรอะ กะหร่างคืออะไรอะ
กะหร่างเหรอจริงๆอ่ะคำว่ากะหร่างเนี่ยนะมันเป็นคำที่ คือมันมาจากไหนคำว่ากะหร่างเนี่ย คือกะหร่างเนี่ยคือเป็นคำที่ใช้เรียกเผ่ากะเหรี่ยงเผ่าหนึ่งก็คือเผ่าปกยอนะครับก็คือเรียกเผ่าปกยอว่ากะหร่างแล้วก็เรียกโผล่งว่ากะเหรี่ยงมันแปลกมากนะเพราะว่า ทั้งปกยอแล้วก็โผล่งเนี่ยคือกะเหรี่ยงเหมือนกันเลยเผ่าเดียวกันไม่มีกะเหรี่ยงเผ่าไหนเลยนะไม่มีกะเหรี่ยงแม้แต่เผ่าเดียวที่เรียกตัวเองว่ากะหร่างมันเป็นคำที่คนอื่นเรียกคือคนไทยนี่แหละคนไทยเรียกกะหร่างก็คือเพื่อให้แยกจากคำว่ากะเหรี่ยงเพราะว่าคำว่ากะหร่างอ่ะมันก็หมายถึงปกยอใช่ไหมกะเหรี่ยงเผ่าปกยอหรือว่ากะเหรี่ยงเผ่าโจแล้วก็เรียกกะเหรี่ยงเผ่าพลงว่ากะเหรี่ยงอันนี้คือกะเหรี่ยงส่วนนี้คือกะหร่างผมก็ได้อ่านมาจากหนังสือของอาจารย์วุฒิบุญเลิศนะครับในหนังสือเมื่อกะเหรี่ยงสวนผึ้งลุกขึ้นพูดก็มีระบุว่า คำว่ากะหร่างอ่ะปรากฏในบันทึกครั้งแรกอ่ะในสมุดบันทึกราชบุรีของบุญช่วยศรีสวัสดิ์ในปี 2548 เราก็ไม่รู้ว่าบุญช่วยศรีสวัสดิ์ใช้เกณฑ์อะไรถึงเรียกเผ่านี้ว่ากะหร่างแล้วก็เรียกเผ่าหนึ่งว่ากะเหรี่ยงนะครับด้วยหลักเกณฑ์มันอ่ะมันคงจะเพียงแค่เพราะว่ากะเหรี่ยงสองเผ่าเนี่ยสำเนียงมันแตกต่างกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาและโครงสร้างทางไวยากรณ์แกรมมาโครงสร้างทางภาษาต่างๆเนี่ยมันคือภาษาเดียวกันเลยแค่สำเนียงต่างกันแค่นั้นเองนะครับภาษาเดียวกันเป๊ะทุกอย่างวัฒนธรรมเสื้อผ้าการแต่งกายความเป็นชนเผ่าคือชนเผ่ากะเหรี่ยงเหมือนกันแต่ก็ ถูกเรียกเพื่อให้แยกออกจากกันคือกะหร่างกับกะเหรี่ยงแล้วคำว่ากะหร่างเนี่ยก็คือก็ใช้เรียกจนแบบ คนเผ่าจอคนปากยอบางคนบางกลุ่มก็ เรียกจนเขายอมรับอะเรียกจนเขาแบบกูเป็นกะหร่างก็ได้วะ ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงอะมันก็คือกะเหรี่ยงเหมือนกันนะครับเพียงแค่ สำเนียงต่างกันนิดหน่อยอย่างเช่นกินข้าว กะเหรี่ยงโผล่งก็เรียกว่าอังมีบางภูมิภาคเรียกว่าอ่องมีอะไรเงี้ยถ้าแบบปากยอก็เรียกว่าออบมีอย่างเงี้ยไปไหนโผล่งก็พูดว่า เลคุเล ถ้าปากยอก็เลชุเลมันภาษาเดียวกันเผ่าเดียวกันมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาแยกว่านี่คือกะหร่างนี่คือกะเหรี่ยงไม่มีความจำเป็นเลยก็ สรุปเรื่องราวทั้งหมดที่จะมาพูดก็ประมาณนี้ก็คือไม่ได้อยากให้ใช้คำว่ากะหร่างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นคำที่มันไม่ค่อยถูกต้องนะครับในมุมมองของผมผมมองว่ามันไม่ถูกต้องแต่ว่าบางครั้งที่คุณเรียกเราว่ากะหร่างอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ดูถูกนะเขาแบบไม่ได้มีเจตนาเราต้องดูที่เจตนาเขาเรียกเพราะว่าเขาอาจจะรับรู้มาแบบนั้นซึ่งเวลาที่คนเรียกเราอ่ะเรียกเรายังไงก็ตามแต่เราก็ต้องดูที่เจตนาเขาว่าเขาเรียกเราด้วยคำคำนั้นคำคำนี้เขามีเจตนาอย่างไรนะครับบางครั้งเขาก็ไม่ได้มีแบบเจตนาที่จะไม่ดีต่อเราก็ได้เขาก็เรียกแบบนั้นเฉยๆเพราะเขาเข้าใจว่าเรียกอย่างนั้นอย่างเช่นคำว่ายางเนี่ยยางแดงยางขาวอ่ะคนเมืองทางภาคเหนือเวลาเรียกกะเหรี่ยงก็จะเรียกว่ายางใช่ไหมบางทีคนกะเหรี่ยงก็อาจจะไม่ชอบก็ได้มันเรียกว่ายางเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ยางเว้ยนี่คือกะเหรี่ยงเว้ยอะไรเงี้ยนี่คือโพรงนี่คือปากยอเว้ยแต่ว่าเขาเรียกเขาก็อาจจะไม่รู้ไงเขาไม่ได้มีเจตนาเขาอาจจะไม่รู้จริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้มันก็ต้องสู้ด้วยการอธิบายอ่ะการอธิบายคือวิธีต่อสู้ที่ดีที่สุดแล้วถ้าเราอธิบายจนเขารู้จักเราอ่ะเขาก็จะเข้าใจเราเองนะครับแล้วเราก็ต้องเรียนรู้เขาด้วยเขาวัฒนธรรมเขาประเพณีเขาความละเอียดอ่อนทางเชื้อชาติพงเผ่าวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงอะไรทำได้อะไรไม่เหมาะสมเราก็ต้องเรียนรู้เขาเหมือนกันเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับไม่ใช่แบบว่าเราจะให้แต่เขามาเรียนรู้ของเราเอ้ยของฉันเป็นงี้ๆนะเว้ยรู้ไว้ด้วยอะไรเงี้ยเราต้องให้เขาเรียนรู้เราแล้วเราก็เรียนรู้เขาด้วยนะครับนะถ้าต่างคนต่างรู้จักกันทุกคนก็จะเข้าใจกันนะครับโอเคขอบคุณครับก็ W นี่ต้องระวังนะเพราะว่า W นี่แปลว่าขอบคุณครับW ทีนี้มันจะมีคำคำหนึ่งที่ใกล้เคียงก็คือคำว่า W W กับ W W เนี่ยแปลว่าคนบ้าเงี้ยW ไอ้บ้าเงี้ยทีนี้ถ้าคนไทยบางคนไปรับรู้มาว่าW คือไอ้บ้าทีนี้เราตั้งใจจะไปขอบคุณเขาแล้วก็W เขาเอ้ยด่าฉันว่าไอ้บ้าเหรออะไรเงี้ยเราก็ต้องอธิบายว่าเอ้ยไม่ใช่มันคำมันคล้ายกันคำมันใกล้เคียงกันแต่บลือแปลว่าขอบคุณแต่ปลือแปลว่าคนบ้าก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามดูคลิปนี้ช่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง เล็กๆเนื้อหาสาระของช่องนี้ก็อาจจะเป็นแค่กลุ่มคนกะเหรี่ยงจะไม่ได้แบบเป็นเนื้อหาสาระที่เป็นกระแสหลักอะไรเงี้ยนะครับก็มาพูดคุยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมก็ ถ้าไม่ลำบากเกินไปนะครับก็จะขอรบกวนให้แบบกดไลค์กดแชร์หรือว่า คอมเมนต์มาก็ได้มีคำถามก็คอมเมนต์มาได้หรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับเพื่อให้เราได้สื่อสารกันนะครับก็ W ขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับว่า <laughs> น้ำพันเข้ากล้องกับพ่อป่ะ โอ้ทำไมเข้ากล้องกับพ่อล่ะ